กสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสักครู่ทุกคนนะพี่น้องยินดี หับสม <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวขวัญพี่น้อง หัวจะเจอกากาพี่น้องเลย
กราบสบายดีอีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
มืดแล้วบ่สุกเลย
มื้อนี้กะ น้องมวยเพิ่นออกเงินกับปลาสร้างพ่อแม่พี่น้อง ซื้อปลาโตบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องโลกว่าๆเพิ่นว่า
โลกวัวพี่น้อง โลสามกรัม
โลสามกรัมเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โลสาม โลละ ห้าสิบห้าพันกีบพี่น้อง
โลหนึ่งก็ห้าสิบห้าพันกีบก็สิอยู่ประมาณแปดสิบบาทเก้าสิบบาทพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นเงินไทยเนาะแต่ว่าเงินลาวมันเพ้อ มื้อนี้ก็ได้ปลาพ่อแม่พี่น้องมาทำเมนู
ถ้าไปโขกมันอ่ะ
ตอนนี้กำลัง
คือบ่เห็นนั่นผักกระโดนเลยเนาะ
คั่วปลาพ่อแม่พี่น้อง
ข้างหลังบ้านแล้วน่ะ
พ่อใหญ่ก็ บ่สบายพ่อแม่พี่น้อง ไข้อีกแล้ว
มันลมแล้ว
เพราะว่าอากาศมันออกเนาะหัวลมออก จังไดก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนพี่น้องเอ้ยพื้นก็สิ <laughs> ประมาณนี้แหละเพื่อนพี่น้อง
สีงามในจักหน่อยพี่น้อง
บ่าวขวัญเทเอง <laughs>
แล้วก็ล้างคู่มือดอกพี่น้อง
มาเบิ่ง ปลานำกันเพื่อนพี่น้องมื้อนี้น้องมวยกับเพิ่นก็
จัดการเองเลยค่ะ
จัดเองเพื่อนพี่น้องเอ้ยปลาเนื้องามๆ จะได้ก็ บ่ได้คอยลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะช่วงนี้ก็ พี่ๆน้องๆก็ สิฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าครอบครัวเรา แบบว่ายากเนาะ ถือว่า วิกฤตเข้ามาหนักเติบพ่อแม่พี่น้อง น้องมวยสอนแหล่ปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวขวัญหาเฮ็ดบ่เป็น ตะมิดน่ะบ่าวขวัญเป็นคนแหล่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าไปบ่รอดน้องมวยเพิ่นเลยจัดเอง แหล่ปลา
มันก็พอเป็นอยู่ดอกพี่น้องถ้าถ้าจำเป็นเนาะถ้าบ่มีไผเฮ็ด
เนื้องามปลาก็ได้ ก็ซื้อ อยู่ในเฮือนจานคิดแหละพ่อพี่น้อง
ถ้าแน่จะมีบอลอันอยู่ใกล้เนาะ
แม่น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้อง บ่าวขวัญเองก็สิมา ผักต้มเนาะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดสองเมนู มีทั้งต้มมีทั้งซอย ได้ยินเพิ่นว่าสิลาบซอยพ่อพี่น้อง
จับ
จำบ่ เออ เพิ่นว่าสิจ้ำ
ส่วนพ่อใหญ่ให้เพิ่นไปต้มเอา
ผู้ใหญ่เพิ่นกินบ่ได้ดอก
สิไหวบ่ สีงัวมันก็กิน
หลังจากที่เสร็จแล้วพ่อพี่น้องเราก็มาซอยกัน เหมือนมาซอยกันได้พ่อพี่น้องมันซอยปลา
ซอยจ้ำก็สิเฮ็ดคือกันกับซอยอัน
กราบสบายดีอีกครั้งหนึ่งพ่อพี่น้องกราบสบายดีอีกครั้งหนึ่ง
ลาบนั่นแหละพี่น้อง
มาเห็นอยู่เห็นกินน้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ย กับครอบครัวบ่าวขวัญ
แบ่งกันเฮ็ดคนละเมนูพี่น้อง จังแล้วไว้
เอาเท่านี้เนาะ เนาะ
โอ้หลายเติบเลยเนาะสี่โลปลายเนาะ
อ่ะ
โอ้ยมันโผล่ใส่กันได้
เด้อ
อืมแกงมากดตะบัน
อืมอันเนื้ออันมันจะได้เอาเนาะ
บ่เอาแล้วบ่ว่าเนื้อมันลายแล้วก็เลยแบ่งต้มนะพี่
ผักอะไร
เนื้ออันท้องมันนะ
อืม นี่เนาะ มันใหญ่เกินเนี่ย เปิดกระยาไปผม
เปื้อนนี่เขาดอกของใส่ทุ่งใส่ตาอย่างนี้แหละ
เป็นสิพีชจัดเพื่อนพี่น้อง
โอ้ บ่ให้น้องมวยระวังนะผมพี่น้องจะเต็มตาเหรอ
นี่แหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยเห็นกินน่ะบางทีกับพิษกันย้อนนั่นนี่แหละ
พ่อเลยนะหน่อยปวด
คันบ่ซอยบัดเดี๋ยวบอกบ่ควรว่าบ่ซอย เพราะว่าเฮาก็
โอ้ยังบ่เละเอาอยู่
คือพี่คือน้องเห็นแหละครอบครัวก็ได้ ยากเนาะน้องมวยเนาะ ขนาดเฮ็ดกินนี่ก็ยัง ยากพ่อพี่น้อง ให้ยายเอาว่าคิมถา จะได้นั่น ผมโผล่ว่า
ได้ยินเสียงปากพ่อแม่มาแล้วผมตกแกงตกแกง
ไปไปกับป้าไป
บ่มาได้ลูกบ่มา
ไป มันอยากเบิ่งปลาให้มันเบิ่งอยู่
จะเปิดด้วย
มันอยากเบิ่งปลา
บ่มาได้ลูก
อันยังลูก น่ะโอ้ยให้ลูกกูเบิ่งแน่
หน่อยก่อน
หน่อยก่อนลูก โอ้ยอยากเบิ่งปลาพ่อนค่ะ
แล้วไปเทียบรอดพอพี่น้องเข้ามาพวนกันได้เนาะ
ละเลย
เพื่อสิแล้วก็จนนั่น อันนั้นก็ยังก็
ละเลยค่ะ
ลากแล้ว บ้านนี้ก็สิ
เจ้าบ่สิขัน
บ่ ขัดแล้ว
บ่เห็ดโลกบ่เห็ดบ่เป็น บ่เคยเห็ดบ่เคยเห็ดจับพี่น้องเลย ต้องมวยขันแต่ละเทื่อบ่เคยใส่เกลือเป็นนัวขันเลย
ทำนี่บ่หรือว่าน้อยเกิน
นั่นแหละ ไปผึกลงให้มันนั่น หัวขานั่นแหละจักหน่อยจังเอาปลาลง
เพื่อจะได้กินข้าวจนดึกจนดื่นพอพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้ ได้ยินแต่เสียงว่าคิมน้อยพ่อพี่น้อง
มาเลยเด้อคำสั่งเด้อ
ลากก่อน
มันจะเหลือบ่
เดี๋ยวขออนุญาตเอานี่ไปล่างก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งต้มของบ่าวขวัญก่อนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิเป็นต้มปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่หัวข่าไปเรียบร้อยเนาะ มีแต่รอให้มันสุก
ถึงที่บ่าวขวัญเฮ็ดแล้วพี่น้องน้องหมวยคั่วแล้วก็ซอยให้เพิ่น บัดนี้ก็มาเฮ็ด จ้ำพี่น้องสิเฮ็ดจ้ำเนาะ ก็ต้องมาปรุงเกลือ ใส่ส้มบักนาวก่อนพี่น้องแล้วมาคั้นให้เนื้อมันแน่นให้เนื้อมัน หดนั่นเนาะพี่น้องจั่งสิเป็นตากิน บักนาวกับบักนาวติดหนี้ ซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้มื้อนี้ยังบ่ทันได้จ่ายเงิน
เดี๋ยวน้อยเอาก่อน แต่บางน้ำบางน้ำนี่น้ำอีกหลายเนาะ
หลายบ่
อืม
บ่หลาย
อืมมันคือบางน้ำอันเฮาอัน
นาวน้อยนะ
ใส่หน้าไว้พี่น้อง ตัวนี้ชื่อว่าเจล
ยังก็เสียไว้แจว
เจลใส่เจล
แจวนะเอาน้ำต้มบ่ได้ติ
ได้
เราก็คั้นเอาน้ำต้มนะคั้นเอาน้ำมันตัวจะคั้นเด้เฮ้ย
ขออนุญาตใส่มือพี่น้องกัดคือผมเป็นยังหนึ่งเนาะ
สมมันพออยู่บ่ปลาบักหลาย
เพิ่นสิได้ซีมหมูเล่นน้องมวย เอาถ้วยมาเด้ บาดเนื้อมันดูบ่
บ่ได้คั้นติ
ครับ
โอเคแล้วบ่เนื้อแนวน่ะ
อืม
เอาน้ำส้มตัวเจ้าคั้นไปใส่ต้มแล้วก็จั่งเอามาใส่แจ่ว มันจั่งส้ม บ่พอก็บีบมะนาวใส่เนาะพี่น้องเนาะ น้องหมวยนี่เฮ็ดบ่เป็นแต่บอกคนเฮ็ดเป็นพี่น้อง มาเบิ่งหม้อกันพี่น้องผดเลยพี่น้องเอ้ย ผดหน่อยนึง บ่ควรใส่น้ำน้อยโพด
อะไร
แถวพื้นนั่นแหละ
เสียบไหม
กินดิบบ่ได้ก็กินต้มพี่น้องน้องมวยนี่กินดิบบ่ได้สิกินต้มแล้วก็เฮ็ดหมกเอา ไป บ่ได้ใส่ขี้มันนำบ่ ในต้มนะ
ใส่แล้วขี่มันให้เสียน อะไรอยู่เด้
ยังสิขัวบ่
หัว เนื้อมันบาง
เฮ็ดออกมาแล้วแล้วก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง อันนี้คือคั้นน้ำส้มมันออกเนาะพี่น้อง เนี่ยแนวนี้บ่ แนวนี้บ่คือว่าเนื้อดีนะ
เนื้อหยาบเนี่ย มันไปแล้ว
อืม
เห็นเยอะ
โอเคพี่น้องส่วนตัวนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนตัวหน่อยน้องมวยชิมกพี่น้อง ไว้
บานมาเบิ่งต้มกันต่อกันพี่น้อง ต้มกันนี่ก็โอ้ไก่สุกเลยแล้วน้องมวย
ค่อยหากันหยิกลงกี้นี่
อืมนั่นนะ
มีแต่ปรุงปรุงแล้วก็ยา ต้มปลาใส่หัวข่าอ่อนพี่น้อง ที่ใส่บ่ใบบักขี้หูดนะ
ใส่แล้วหน่อยหนึ่ง
ใส่ใบขี้หูดนำบ่ควันเพิ่น
คนบ่ค่อยกินเป็นนัวร้ายก็ได้บ่พอนะ
มื้อนี้บ่ควันเข้าครัวเฮ็ดสู่ พี่น้องกินพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
เป็นอะไร
อืม ใส่ใบมะกรูดก่อนพี่น้อง น้องมวยก็ไปเอาของเจ้าขับแน่บีทหดก้านมานำ
ของฟรี
เนี่ยนี่ก็เจ้าก็สิได้ ให้แต่ครั้งเดียวแล้ว <laughs> ทิมไว้ประมาณนาทีหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เอากันสิโป่งเนาะ
แต่งผ้าขาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตากันมันเป็นตะกินพี่น้องเอ้ย เป็นตะกินคักเลย ควันตวดตวดเลย เบิ่งน้ำมวยชิมเบิ่งหน้ามันยังบ่ทันได้ชิม
น้องมวยเสกพ่อแม่พี่น้อง ว่าบ่าวขวัญเฮ็ดกินถึกปากหรือบ่
โอเคเลยพี่น้องเดี๋ยวสิใส่ผักหอมน้ำมันแก้วเนี่ย
นี่แหละพ่อพี่น้องอาหารบ้านเฮาเนาะก็พอปานนี้แหละ
หอมมันมีอยู่
บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้พ่อพี่น้องเอ้ย ตอนกินข้าวก็สิญาติบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ว่าครีมก็สิดื้อแหน่น้อยหนึ่งพ่อพี่น้อง
เห็นจะเป็นตะกร้องเอง
เออเพิ่นก็อยากมาเป็นตากล้องหั้นแหละพ้อกันโอกาสหน้าสบายดี